สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนะมามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมะกะลังกะโลมาเส เชิญพวกเรานอบน้อมพระผู้มีพระภาคในเบื้องต้นพร้อมกันเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เปิดหนังสือไปที่หน้า 23 หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกะโลมาเส เชิญพวกเราสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพร้อมกันเถิด ตังโคปานาภะคะวันตัง เอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน พร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโตเป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรบุริสธรรมสารถีเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สันทาเทวมนุสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาเป็นผู้มีความจำเริญ สอนสัตว์เยวังนวหิคุเนหิ โลกัมมหิกิติพยาปิตังอาตุลังธัมมราชานังวันทามิติหิอาทลังข้าพระเจ้ากราบไหว้บูชา พระธรรมราชาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในโลกด้วยพระคุณเก้าประการหาผู้เปรียบปานมิได้ ด้วยทวารทั้งสามคือกายวาจาใจ โดยความเคารพเอื้อเฟื้ออย่างนี้แล หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกะโลมาเส เชิญพวกเราสรรเสริญคุณของพระธรรมพร้อมกันเถิดสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วสันทิติโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ เห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปาเนยิโก ธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตาภูวินยูหิ ก็รู้ได้เฉพาะตน อิเจวังชหิคุเนหิ ปากตังชินะปูชิตัง สัมปันติทายกังธัมมัง วันทามิติหิอาคาลัง ข้าพระเจ้าข้าไหว้บูชาพระธรรม ปรากฏด้วยคุณหกประการ ที่พระชินเจ้าทรงบูชาแล้ว ให้ความสมบูรณ์ด้วยมรรคผลและนิพพาน ทวารทั้งสามคือกายวาจาใจ โดยความเคารพเอื้อเฟื้ออย่างนี้แลกราบ หันธรรมยังสังขานุสตินยังกะโลมาเส เชิญพวกเราสรรเสริญคุณของพระสงฆ์พร้อมกันเถิด สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ วกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติตรงแล้วยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติสมควรแล้วยาทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ ปุริสายุคานีอันธาปุริสปุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่ เลี้ยงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เยสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนโย เป็นผู้ควรแก่สักการะที่ นำมาบูชา พาหุเนโย เป็นผู้ควร สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลิกรณิโย ไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าเอวังนวหิคุเนหิโลกัมมหิวิสุตังคณังอเนกาคุณสัมปันนัง ธามิติหิอาทาลังข้าพระเจ้ากราบไหว้บูชาพระสงฆ์ผู้ทรงคุณเป็นอเนกปรากฏในโลกด้วยคุณเก้าประการด้วยทวารทั้งสามคือกายวาจาใจ ลบเอื้อเฟื้อ อย่างนี้แล เปิดหนังสือไปที่หน้า63ครับ สวด มงคลสูตร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวันทิยังวิหารติเชตวนีอนาถปิณฑิกาสา อัตโกอัญญตราเทวตาอภิกันตายรติยาอภิกันตวันนาเกวลกัปปังเจตวนังโอภาเสตวาเยนะภควา นุปสังกมิอุปสังกมิตวาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมัน อัฏฐาสิเอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภควันตังคาทายะอาจภาสีพหูเทวามนุสสาจะมังคารานิอาจิน อากังขมานาโสนทานังบรูหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปุ จะปุชนียานังเนตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุ ปุญญาตาอันตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสีขิโตสุภาสิตาจยาวัง อลามวนตามังมาตาปิตุบานทานังตุนตทาลาสสังฆโหอนากุลาจกัมมัน เอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนาว ชานิกัมนานิเอตัมมังคลมุตตมังอาลติวิลติปาบามาชปา อัมปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคลโวจะนิวาโตจะสันตุนทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนัง ตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทัสนังกา นาธรรมาสกาชาเอตัมมังคลมุตตมังตะโพจะพระมจริยัมจะอริยสัจ นาทาสนังนิพพานาสาชิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตยาสนกรรมปฏิอโศกังวิลชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอ กันตวานาสามพันธรรมปราชิตาสามพันธโสนทิงขัดฉันติเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินชีวินตังอิทวาลังวาสังเคสุวายังรัตนังปณีนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุนเทรัตนังปณี เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปานิตังยถาจักขัง กายมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปานิ เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุนทเสโทปรินยีสุจิงสมาธิมานันตติกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติธัมปิธัมรัตนังปานี เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาทัสตังปสันทาจานตาริเอตานิยุคานิหุนติเตทากิเนยาสุขตาสสาวะ เอเตสุทินนานิมหัมภารานิธัมปิสังเครัตนังปานี นัสสะเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุนตามนัสสะทันเหนานิกามิโนโกตมัสสะสนัมหิเต ติปันตามาตังวิไคหารัตตามุนทานิมบุติงปุญชมานาอิธัมปิสัง รัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิตจิตายติเกภวาสมิงเตขีนาปิจาวิรุณิชันทานิบันติที ยถายังทีโปอิธัมปิสังเครัตนังปานี เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กรณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสัง อุโจจะสุวโจจะ โจจะสมุตุอนัตติมานีสัมตุสโกจะสุภโรจะอามภกิโจจะสันลหุกวุนสันตินทริโยจะนิปโกจะอามภกัมโทกุเลสุอนันุกิน นาจะคุณทั้งสมาจเรกินจิเยนวินโยปะเลอุปวะเทยุงสุขิโน เกมิโนโหตุสัมเพสันตาภวันตุสุขิตันตาเยเกจิปานัมตาติตาสาวาทาวลาวานวเสสาติคาวาเยมหันตา มาชิมาลาสกาอนุกทุลาทินทาวาเยจาทินทาเยจทุเลวสันติอวิทุเลภูตา สีวาสามเพสันตาภวันตุสุขิตันตานปโลปารังนิกุมเพธนาติมันเยตกันทชินังกินจิไพ โลสนาปฏิฆสัญญานัญญมัญญาสตุกมิเชยมาตายถานิยังปุตอายุสาเอกปุณตมนุลาเก วัมติสัมภภูเตสุมาณสัมภาวะอปริมาณังเนตัญจะสัมภโลกาสมิงนานาสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติติจะสัมทาดังนเวลังอัตปันตังติตัญจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมินเอตังตติงดันทินเทยบัมมะเมตังวิหารังอิทมาอุทิทินจานุปคัมมสีรวา ปันโนกาเมสุวิเนยเขทังนหิชาตุคัมปสียังปุณเรติติ โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจ ตถาวิริยังปีติปัสสติโพชังคาจตถาปะเรสมาตุเบกโพชังคาสเต สัมปันทาสินามุนินาสัมมาทังคาตาภาวินามุนีกตาสังวันตันติอภิญญายานิมนายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเชนะโสติ โหตุสัมปทาเอกสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกาสพังคิลา โพชังเคสันตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโลกามุจจิงสุตังคเนเอเตนะสัจวัน โสติโหตุสัมปทาเอกทาธรรมราชาปิเกรัญเยนะปิปิริโตจุนทานเทเรนะตัญเยวภนาเปต นาสาตารังสัมโมทิตวาจาอาภาธาตัมหาวุนทาสิทานาโสเอ นะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัมทาปหินาเตจาภาธาตินันนัมติมเหสิมัค หัตกิเลสาวปาตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสติ โหตุสัมปทาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุท วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัน เทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาภควตาธัมโมสันเทติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกปนายิโกปัจจันตังเวนทิตัมโพวินโยหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควะ สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควะโตสาวกสัง มีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ ทิตังจันตาลิปิสายุคานิอันตาปุริสบุคลา สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ขิเนโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญเกตังโลกัสสติ ทุกขัมปตาจนินทุกขาพยาปันจนิพายาโสกัมปตาจนิโสกาหุนตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจัมเหหิสัมปัตปุญญสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยัง ทันตุสัทธายสีลังลาคันตุสัมพทาภาวนาปิลตาโหนตุคาจันตุเทวตาคตา สัมเพบุญญาปราปตาปาเช นันจะยังพลังอร ตานันจะเตชะ ทานิสัพพโสภวตุสัมภมังค ลาคันตุสัมภเทวะ สัมภพุทธานุภาเวสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภเทวตา มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรัง ตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต หันธรรมยังอุทิสนาทิทานาคาถาโยภนามาเส อิมินาปุญญกรรมเนนะอุปัชฌายาคุณุตาลาจาริยุปกาลาจามาตา จายาตากาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาลาปิจาพัมมมาราชาอินทาจาโลกาปา เทวตายโมมิตามานุสาจามัจฉตาเวลิกาปิจาสเพสตาสุขี ปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิศนาจากิปาหังสุระเพเจวาตันหุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมัง นาสันตุสัพพทาเยวะยัตถาชาโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาลาลาปันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเม ทิปะวะโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะ นาโถตาโรมะมัง ตมานุภาเวนามาโลกาสังลาพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนังมาโลกาสังลาพันตุมาสัมเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย หมดทั้งสิ้น เวลาหุ้นตัวอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหุ้นตัวอย่าได้เบียดซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุ้นตัวอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตปรารถนา ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศล และในวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้ได้ความสุขความเจริญให้มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิด กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ทำความเคารพพระมหาเถระพร้อมกันครับ